ให้เราตั้งท่าตามน้องแนนเลยนะคะ สังเกตนะคะ หัวเข่าปลายเท้าเนี่ยอยู่ตรงกัน ขา มือนะคะ เหมือนท่าเตรียมวิ่ง วางไปด้านข้าง แล้วขาถอยไปด้านหลังให้เยอะที่สุดเลย เยอะได้อีกนะคะ เยี่ยมค่ะ คือน้องแนนรู้สึกได้ยืดด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ ความจริงมันได้2จุด เพราะว่าถ้าเรากดสะโพกต่ำลงมาอีก เราจะได้หน้าขาของด้านซ้ายด้วยนะคะ แต่ถ้าเราตึงมาก เราก็จะปวดตั้งแต่ด้านขวาแล้วค่ะ <laughs> ใช่ รู้สึกได้ใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมวิ่งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> วางฝ่ามือใช่ไหมคะ ประคองไว้ แล้วขาถอยไปด้านหลัง กดลำตัวลง การกดลำตัว สามารถไม่ใช้มือได้ถ้าเราไหวนะคะ ก็คือ <laughs> โอ้เหมือนกับถ้าเราไม่ไหวดีกว่า <laughs> ถ้าเราไม่ไหวนะคะ เราใช้มือนะคะ สองข้างช่วยกัน <laughs> แต่ถ้าไหวจริงๆ ลองดูนะคะ เอาแขนเนี่ยวางไว้ที่หัวเข่าเห็นไหมคะ ไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ ใช้ฝ่ามือเนี่ยค่ะ แล้วจะรู้สึกว่าได้ยืด หน้าขานะคะ ด้านซ้ายมากขึ้น พยายามนะคะ สังเกตโฟกัสแรกที่เราต้องห้ามพลาดก็คือหัวเข่ากับปลายเท้าไม่เลย ถ้าเราไปแบบนี้ อันนี้คือ ยังไม่ใช่การยืดนะคะ ยังเป็นการออกท่าเฉยๆ และเป็นการใช้ข้อเท้าที่หนักเกินไปด้วย เพราะฉะนั้นให้ดูตามสเต็ปน้องแนน หัวเข่ากับข้อเท้าจะไม่เลย เพราะฉะนั้นเวลาจะโน้มตัวลงก็คือ จะเป็นการถอยขานะคะ ด้านหลังไป มันจะเป็นจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกได้กดสะโพกนะคะใครไหวก็อยู่ท่านี้ ใครไหวอีกจะเป็นการถอยเท้าไปด้านหลังนะคะ อยู่ที่เราเลือกนะคะ จากนั้น จังหวะต่อไปนะคะ เป็นการถอยสะโพก น้องแนนก็จะเอาสะโพกนะคะ ถอยมาโดยที่ขาอยู่ที่เดิมนะคะ เราจะไม่เดินขาด้านหน้าเลย แต่เราจะเดินฝ่ามือกับสะโพกไปด้านหลัง เพราะฉะนั้นหน้าขาฝ่าเท้าต้องปิดพื้นไว้ กด เข่านะคะ ไปด้านหลัง กลัวมองไม่เห็นจังเลย นี่แหละค่ะ ท่านี้แหละค่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยกตัวสูงๆไว้ ใช่ แล้วก็พยายาม ฝ่าเท้าเนี่ยประกบพื้น ยืดขาไว้นะคะ แต่ถ้าได้ก็คือต้องลดลำตัวลง มันจะเป็นจังหวะที่เราถอยใช่ไหมคะ แล้วฝ่ามือกดลำตัวลง ก้มลำตัวต่ำ ได้ก็ก้มนะคะไม่ได้ไม่เป็นไรก็เหยียดตัวสูงๆไว้เราจะรู้สึกด้านหน้าขา ข้อขาด้านหน้านะคะเราใช้ข้อเท้าเยอะเราก็ไม่รู้ว่ามันตึงนะคะพอเราได้ยืดอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันโดนยืดไปด้วย คราวนี้กลับมานะคะเทลำตัวกลับมา ให้น้องแนนสลับข้างนะคะสลับขากัน ถอยขาด้านขวาเข้าด้านซ้ายนะคะ ดูจากน้องแนนอีกที หัวเข่า ข้อเท้าเห็นไหมคะ หัวเข่าข้อเท้า หัวเข่าข้อเท้าเห็นไหมคะต้องไม่เลยกัน และถอยขาด้านหลังไปเยอะๆค่ะ ใช้จังหวะนี้ เดินฝ่าเท้ามาด้านหลัง แค่นิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะแต่ว่าเราจะใช้ฝ่าเท้าด้านหลังนะคะเป็นตัวขยับขาด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่ขยับนะคะ ให้น้องแนน เปิดฝ่ามือมาด้านหลังนะคะเพื่อให้เห็นว่าเห็นไหมคะเข่ากับปลายเท้าอ่ะต้องตั้งฉาก แล้วก็แขนถึงจะค่อมอยู่นะคะระหว่างกัน ดีค่ะรู้สึกโดนยืดกดสะโพกลง ใช่ไหมคะถ้าเรารู้สึกอยากได้อีกก็คือสะโพกที่คว่ำอยู่เนี่ยค่ะเทน้ำหนักลงไปกดต่ำลงนะคะ แต่เอาที่เราไหวถ้าเราตึงมากก็ผ่อนไปจากนั้นเหมือนเดิมค่ะเลื่อนมือแล้วก็เลื่อนสะโพกนะคะสลับท่ากัน เลื่อนมือ เลื่อนสะโพกถอยลำตัวเนี่ยค่ะฝ่าเท้าด้านหน้าเห็นไหมคะของน้องแนนก็จะประกบไว้นะคะฝ่าเท้า จิกพื้นไว้ ด้านหน้าขาข้อเท้าเนี่ยโดนยืดเยอะเลย กดลำตัวให้ต่ำถ้าเราตึงมากไม่เป็นไรค่ะเอาจุดที่เราสบายก่อน แล้วลองใช้ข้อศอกเนี่ยค่ะลด พับข้อศอกเข้าลดลำตัวลง อันนี้คือจังหวะต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าใครไปไหวให้ลดลำตัวลง ผ่อนคลายนะคะค่อยๆดึงลำตัวนะคะกลับมา
ดีค่ะ